สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านตะวัน ผ่านมาก็เลยมาเจอ ควายเผือกก็เลยอยากจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะ จะไม่ค่อยเห็นละควาย นี่ค่ะ กินหญ้าอยู่ในท้องนา มีควายเผือกอยู่สองตัว เขาก็มองเราด้วยนะเนี่ยเราถ่าย เป็นบรรยากาศ ของท้องทุ่งนาเนาะ ไม่ค่อยจะได้เห็นแล้วควายเนี่ยคนในเมืองนี่จะไม่ได้เห็นเลยอะ่ะ บ้านนอกนี่ก็ยัง ก็เห็นยากแล้วบ้านนอกก็ไม่ค่อยจะเลี้ยงกันละ ควายเผือก มีนกบินอยู่ในท้องนา แล้วก็มีควาย กินหญ้ากัน ฝูงนกก็มาเล่นอยู่กับควายเนาะ นู่นเจ้าตัวนู้น นกเกาะอยู่บนหลัง นี่ค่ะ <laughs> นกเอี้ยง เกาะอยู่ก็ไฟตัวนี้โอ้ตรง เจ้าตัวนู้น นอนกินเลยไฟตัวนู้น เป็นบรรยากาศของท้องทุ่งนา แม่บ้านตะวันก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ของควาย ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ